สวัสดีเพื่อนๆ สบายดีทุกๆคนเนาะพี่น้องเขาจะมีมาในเสือสุดสีนี่ประมาณจักสามสี่คลิปเนาะพี่น้อง เราก็จะมาเว้าเรื่องการทำ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องข้อความสแปมเนาะพี่น้องเนาะ บางคนบ่เข้าเข้าใจความหมายของคำว่าสแปมหรือว่าข้อความสแปมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวนาก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องสำหรับ YouTube มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะมาฟังเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามสาวนานี้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ข้อความสแปมที่เราจะเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ YouTube มือใหม่เนาะหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่เข้ามา ฟังนำปองเนาะปองก็จะเว้าสู่ฟังเนาะมื้อนี้เนาะ อ่าเข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่ก็เม้นมาบอกกันแหน่เด้อพี่น้องเนาะ สำหรับข้อความสแปม พี่น้องหลายๆคนเนาะที่ บ่ฮู้ว่าตั้งใจหรือบ่ตั้งใจที่เขามาสแปมปองเนาะ ก็คือเขามาเม้นปองที่ปองบ่ได้ตอบคำถามเด้อพี่น้องเด้อ ในช่องของปองที่บางคนบอกว่าโอ๊ย ฉันเม้นไปตั้งนานแล้วทำไมไม่ตอบคำถามสักทีวะเนาะ <laughs> ปองสิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง บางทีน่ะมันจะบ่ได้อยู่ในข้อความปกติ ถ้ามันอยู่ในข้อความปกติปองก็จะตอบคำถามไปทีละคำถามเนาะแต่บางทีน่ะ มันจะเม้นแบบว่า เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปเราแรกๆน่ะ จะเบิ่งบ่ถึงสามสิบวินาที ถ้าเม้นเลย มันจะเด้งเนาะมันจะเด้งกลายเป็นข้อความสแปมเนาะ อันนี้น่ะปองเบิ่งใน อ่า ช่องของ อาจารย์เสกสรรเนาะอันนี้เพิ่นจะมาเว้าสู่ฟังอันนี้คือปองประสบผลเองเนาะคือ บางที เอฟ ซี มาใหม่นะ มาแลกเปลี่ยน <laughs> ที่แบบว่ามาแลกเปลี่ยนซับนะพี่น้องบ่ต้องเขียนเด้อพี่น้องเนาะบ่ต้องเขียนบอกว่า มาแลกเปลี่ยนซับครับหรือว่าบ่ต้องเขียนแบบว่า นี่คนที่ ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดหรือว่าคนที่สองร้อย สามร้อยก็บ่ต้องบอกก็ได้พี่น้อง บ่ต้องบอกว่าว่า เอ่อมาให้กำลังใจนี่บวกหนึ่งซับบวกหนึ่งกำลังใจ อันนี้คือจะบ่เข้าข้อความปกติเลยพี่น้อง เพราะว่าทาง YouTube นี่เพิ่นคัดกรองเป็นพิเศษเนาะถ้าเพิ่นเห็นแบบนี้นะคือเพิ่นจะเด้งไว้เป็นข้อความสแปมเลยเนาะ มันจะกลายเป็นข้อความสแปมเนาะพี่น้อง กฎของการทำ YouTube มือใหม่ ที่จะไปแลกเปลี่ยนซับเนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเม้นคำว่าฝากช่องด้วย อันนี้ช่องฝากติดตามกลับด้วยมาติดตามแล้วนะ อันนี้บ่ต้องเว้าเนาะพี่น้องบ่ต้องไปเม้น ถ้าไปเม้นในช่องของปองแบบนี้มันก็จะกลายเป็นข้อความสแปมเลยเนาะมันจะบ่เข้าในข้อความปกติเนาะ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจ <laughs> สำหรับมือใหม่ที่หัดทำ YouTube เนาะพี่น้อง ถ้าจะบ่ให้กลายเป็นข้อความสแปมก็คือจะต้องเบิ่งคลิปคลิปนั้นคลิปของไผก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะช่องที่เราอยากจะติดตามช่องที่เราอยากเข้าไปแลกเปลี่ยนเพิ่นหรือว่าเอ่ออยากไปให้กำลังใจเพิ่นก็คือเบิ่งเบิ่งคลิปของเพิ่นให้เข้าใจว่า เอ๊ะคลิปนี้เพิ่นเว้าเกี่ยวกับอิหยังอ่าคลิปนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าวสมมุติว่า สมมุติว่าเพิ่นกำลังต้มปลาอยู่คลิปนั้น แต่เจ้าไปเม้นไว้ว่า โอ้ ผัดกะเพราอร่อยจังเลย มาเป็นกำลังใจให้นะ อันนี้ คือกลายเป็นข้อความสแปมไปแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นต้มปลาอยู่เพิ่นบ่ได้ผัดกะเพราเนาะ <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับ YouTube มือใหม่เนาะก็คือเบิ่งเบิ่งข้อความเบิ่งคลิปให้เข้าใจในอ่าในคลิปนั้นๆ ประมาณจักสามสิบวินาทีขึ้นไปเนาะสามสิบวินาทีขึ้นไปก็จะบ่นานเนาะพี่น้องบ่ได้ถึงนาทีซ้ำเนาะอันนี้ฝากให้เข้าใจกฎแรกๆของการไปแลกเปลี่ยน <laughs> อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งข้อความเบิ่งเบิ่งวิดีโอคลิปนั้นๆ ว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังแล้วก็เกี่ยวกับทำกับข้าวหรือว่าท่องเที่ยวบ่อนนั้นบ่อนนี้แล้วค่อยไปเม้นเพิ่นเนาะไปเม้นเพิ่นบอกว่า โอ้ อันคันถ้าเป็นคลิปท่องเที่ยวก็สถานที่สวยจังเลยอิหยังพวกนี้เนาะก็จะไปเม้นฝากไว้มาให้กำลังใจเด้ออิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องสถานที่สวยจังอยากไปเที่ยวอิหยังแค่นี้เนาะแค่นี้เพิ่นก็จะรู้แล้วเพราะว่าเพิ่นจะแยกออกว่าระหว่าง เอฟ ซี ที่มาติดตามประจำกับเพื่อนๆที่มาแลกเปลี่ยนกันก็เพิ่นก็จะเบิ่งออกเองเนาะที่ว่าเขามาเม้นในช่องของเราเนาะแต่ว่าสำหรับมือใหม่เนาะที่เขามาก็มีหลายช่องปองมีหลายแรง <laughs> มีหลายอยู่ที่ว่าช่วงหลังๆนี่สิมีหลายแรงที่ว่าเขามาฝากช่อง เขามาบอกว่าหนึ่งซับบวกหนึ่งกำลังใจติดตามแล้วนะ ติดตามกลับด้วย อันนี้นะปองจะบ่เห็นในข้อความปกติเนาะปองจะไปเห็นในข้อความสแปม ที่ปองจะไปกวดเบิ่งทางหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะจะไปตรวจหลังบ้านของ YouTube ข้อความสแปมปองตรึมเลยพี่น้อง ที่เขามาฝากช่องหรือว่าเม้นเร็วๆจั่งซี้บ่ได้เบิ่งคลิปปองจั่งซี้เนาะมันจะไปอยู่มันจะเด้งเนาะมันจะเด้งเพราะ YouTube เพิ่นจะคัดกรองเออเพิ่นจะบอกว่า อันนี้ข้อความสแปม อันนี้ข้อความรอคัดกรองอยู่ อันนี้คือข้อความปกติ แต่ว่าข้อความที่เม้นโดยที่บ่ได้เบิ่งคลิปเราเลยนะ จะบ่ได้อยู่ในข้อความกล่องข้อความปกติเนาะจะจะไปอยู่ในข้อความสแปม คือปองก็จะบ่เห็นเนาะปองก็จะบ่เห็นในข้อความปกติปองก็จะบ่ได้ตอบคำถาม หรือว่าอาจจะบ่ได้ติดตามกลับ หลายๆคนที่ผ่านเข้ามาคือสิบอกว่า เออมาติดตามปองแล้ว คือบ่เห็นไปให้กำลังใจคืนจั่งซี้คือก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องมันจะบ่เห็นเนาะปองจะบ่เห็นคำอ่าจะบ่เห็นข้อความที่เม้นกันเข้ามาเนาะพี่น้องสำหรับ YouTube มือใหม่หรือว่าช่องใหม่ๆปองก็จริงๆก็บ่ได้เก่งเนาะแต่ว่าอยากให้เฮ็ดตามกฎตามระเบียบ อย่ามาเม้นอย่ามาเม้นคำว่าฝากช่องด้วยนะอ่ากดติดตามเราด้วยเออจั่งซี้น่ะปองจะเห็นหลายในข้อความที่เป็นสแปมเนาะถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะอันนี้ปองก็เข้าใจอยู่ว่าพี่น้องก็อาจจะบ่ได้ตั้งใจเนาะอาจจะบ่ได้บ่ได้ตั้งใจให้มาเป็นข้อความสแปมในช่องของปองเนาะแต่ถ้าปองเข้าไปเจอปองจะไปกดอนุมัติให้เนาะถ้าข้อความใดที่มันบ่ดีน่ะใน YouTube น่ะมันจะเด้งไปเป็นข้อความสแปมหรือว่าคำด่าคำหยังมันจะเด้งไปข้อความสแปมหมดเลยพี่น้องถ้ามันบ่ดีปองก็จะลบออกเนาะถ้าตัวใดมันดีหรือว่าพี่น้องที่เขามาเม้นในคลิปต่างๆของปองปองก็จะกดกดอนุมัติให้เนาะกดให้อนุมัติให้กลับมาเป็นข้อความปกติแล้วปองจะจะเห็นจะเห็นในข้อความปกติแล้วก็ค่อยไปตอบเม้นเนาะ <laughs> เว้าแบบหายใจบ่ทันเลย หวังว่าที่เว้ามาจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ YouTube มือใหม่เนาะพี่น้องฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อสำหรับ YouTube มือใหม่เนาะให้เบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคลิปนั้นๆให้เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับคลิปอิหยังเนาะแล้วก็ให้เบิ่งอย่างน้อยอย่างน้อยสามสิบวินาทีขึ้นไปอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจว่าคลิปนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังแล้วค่อยเม้นเพิ่นหรือว่าจะแม่นคลิปที่เพิ่นทอดปลาอยู่ก็จะเบิ่งไปประมาณสามสิบนาทีขึ้นเนาะเพิ่นทอดปลาก็โอ้ทอดปลาน่าอร่อยจังเลยค่อยเข้าไปเม้นเนาะพี่น้องมากินด้วยคนนะนี่เอาแวะไปส่งบ้านด้วยอิหยังก็ว่ากันไปเนาะอันนี้เพิ่นก็จะรู้เองว่าเฮามาหยังเนาะ <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเข้ามาคนที่สองร้อยสามสิบเจ็ดอิหยังจั่งซี้นะเรามาติดตามแล้วนะติดตามเรากลับด้วยแวะไปเยี่ยมบ้านเราด้วยหนึ่งซับหนึ่งกำลังใจอันนี้บ่ต้องไปเม้นเด้อพี่น้องบ่ต้องไปเม้นในช่องของผู้ใดก็ตามเนาะ <laughs> บ่ว่าช่องที่ดังแล้วหรือว่าช่องที่ยังบ่ทันดังคือช่องปองนี่คือบ่ทันดังแต่ว่าเป็นข้อความสแปมได้คือกันเนาะสำหรับข้อความที่เป็นสแปมนะแต่สำหรับช่องดังนี่เขาเจ้าจะลบถิ้มเบิดเลยปรึ๊ดทีเดียวเลยเนาะเพราะว่ามันจะเป็นปัญหากับช่องเขาเจ้าเนาะ ข้อความสแปมมันก็จะเป็นบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องมันจะเป็นปัญหากับช่องของเราเองเพิ่นจะ YouTube เพิ่นสิเป็นกฎที่แบบว่า ตอนนี้เคร่งครัดแรงเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นข้อความสแปมมาแบบนั้นเพิ่นก็สิคือ โอ้ ช่องนี้มันกดแลกซับกันนี่ เพิ่นสิรู้โอ้ยฉลาดคือหยังนี่แบบว่า คันเราแบบว่า ฝากช่องแล้วหนึ่ง สอง สาม ฝากช่องแล้วหนึ่งซับหนึ่งกำลังใจคือไปอ่านแล้วก็ไปตอบไปตอบแล้วก็กดไปช่องช่องนั้นๆไปติดตามช่องนั้นๆแล้วก็ไปเม้นช่องนั้นๆ YouTube ก็จะตรวจเห็นในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน เวลาที่ไล่เลี่ยกันเวลาที่เอ่อช่องนั้นมาเบิ่งช่องนี้ไปเบิ่งก็คือ เพิ่นสิจับเราได้ว่าแลกซับกันเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิติดเหลืองบ่เนาะอันคลิปข้อยคลิปนี้เนาะ <laughs> โอ้กฎ YouTube ยากยากขึ้นซุมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็ขอให้สู้ๆเด้อพี่น้องสู้ๆไปนำกันปองก็ เฮ็ดคลิปไป ท้อแหน่แต่บ่เคยถอยพี่น้องท้อแหน่แต่ก็ว่าสู้ตลอดเนาะบ่เคยถอยเนาะ เป็นกำลังใจให้สำหรับ YouTube มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับปองก็บ่ใหม่แล้วก็บ่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังต้องการความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มีคำติชมหรือว่า อิหยังก็ เอ่อแนะนำมาได้เด้อพี่น้องเม้นมาใต้คลิปเนาะปองก็สิได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ หรือแม้อาจจะเว้าไวไปบ่คนอาจสิฟังบ่ทันเนาะเว้าแบบบ่หายใจเลยว่ะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ YouTube มือใหม่ และความรู้เกี่ยวกับสแปมเนาะพี่น้องเนาะ ดูคลิปนั้นให้ถึง สามสิบวินาทีขึ้นไปแล้วค่อยเม้น เม้นเกี่ยวกับคลิปนั้นว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ แล้วจั่งจะบ่ผิดกฎเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบ่แม่นที่ว่าเราเปิดมาแล้วเราไปเม้นเลยไปเม้นเลยน่ะ มันจะบ่เห็นเนาะพี่น้องมันจะบ่เห็นในกล่องข้อความปกติ และการตอบเม้นก็จะช้าลง และก็การที่เราจะไปติดตามกลับนั้นก็มีน้อยน้อยเปอร์เซ็นต์แรงเนาะพี่น้องเนาะ จะเขาอาจจะบ่เห็นเนาะในช่องดังๆเขาอาจจะบ่เบิ่งคอมเมนต์ที่แบบว่า เป็นสแปมช่องที่เขาดังแล้วอะเขา ถ้าเขาเข้าไปเบิ่งเขาก็คือจะลบเลยเนาะเขาจะบ่สนใจเนาะ ถ้าปองเข้าไปเบิ่งในข้อความที่มันเป็นสแปมเนาะถ้ามันดีน่ะ ปองก็สิเซฟแล้วก็อนุมัติให้เนาะ แล้วก็ ที่มันบ่ดีปองก็จะลบเลยคือกัน มันจะเป็นปัญหาต่อช่องเราเนาะแต่ปองก็อาจจะไปเป็นสแปมกับช่องไผแหน่บ่เนาะพี่น้องเนาะอันขออภัยหลายๆเด้อถ้าไปไปเป็นสแปมช่องไผเนาะบางทีก็เม้นเร็วเกินไปก็บ่ได้เด้พี่น้อง บางทีเม้นเร็วเกินก่อนสามสิบวินาทีขึ้นไปก็ไปเป็นข้อความสแปมได้คือกันเนาะบ่ว่าสิช่องดังหรือช่องบ่ดังช่องน้อยช่องใหญ่ เป็นข้อความสแปมของคนอื่นได้เบิดเนาะ กฎ YouTube มันยากขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเด้อพี่น้องเนาะสู้ๆไปนำกันเนาะ มาเบิ่งช่องปองก็จะมี ไร้สาระบ้างเป็นประโยชน์บ้างเนาะพี่น้องหวังว่าพี่น้องจะ <laughs> ให้ความเข้าใจ <laughs> สำหรับคลิปนี้ปองก็จะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับ YouTube น้องๆมือใหม่แล้วก็สมาชิกใหม่ ที่เขามาเบิ่งช่องของปองปองก็ฝากให้เด้อพี่น้อง เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปองเนาะสาวบ้านนานี่เด้อพี่น้องเด้อเด้ออาจจะเว้าแบบไร้สาระแหน่มีสาระแหน่พาไปนั่นไปนี่เนาะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแหน่ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าจะได้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ YouTube มือใหม่แล้วก็หลายๆคนที่เขามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วบ๊ายบายฝากไว้ส่ำนี้เนาะ